ครัวเคโระ อี พี สิบห้า ปลากระพงทอดกินกับน้ำปลาพริกนะครับ ปลาเนี่ยเราให้แม่ค้าเขาจัดการให้เลยนะครับ ตัดหัวขอดเกล็ดควักไส้แล้วก็บั้งให้เรียบร้อย ส่วนไอ้ควักน้ำมันแบบนี้ทำไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันสนุกดี แง้มๆดูถ้าฝั่งล่างได้ที่แล้วเราก็กลับปลากัน โอ้โอ มีความเสียหายบางส่วนครับ ทอดจนกว่าจะพอใจนะครับ ปลาเนี่ยมันสุกง่ายอยู่แล้ว ใครอยากได้กรอบมากกรอบน้อยก็จัดไป อ่ะ เรามาทำน้ำปลาพริกกัน ของเรานี่ใส่น้ำตาลมะพร้าวซะหน่อยนะฮะ มันจะได้มีหวานตัดหน่อย น้ำปลามะนาวเอาที่ชอบเลย เปรี้ยวเค็มหวาน พริกครับ หอมแดง แล้วก็กระเทียมแช่ไว้อย่างนี้ครับ เรียบร้อย ปลาทอดนะ ได้ข้าวสวยร้อนๆนะ <laughs>